แต่พอทหารเคลื่อนไหวซ้อมรบจริงจังขึ้นมา ทุกอย่างกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้คนเข้าใจว่าตอนนี้บิ๊กแดงอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเข้าใจว่าตอนนี้ บิ๊กแดงจะออกมาออกมาจะมารวมกับทักษิณนะครับ แล้วก็จะร่วมกันปกป้องสถาบัน คือทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลถ้าคิดแบบนั้นก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองซึ่งตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปไม่ได้น้อยมากๆเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ บิ๊กแดงหรือเสแดงแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเรียนว่าช่วงนี้ผมต้องใส่แว่นตา ดำนะฮะเพราะว่าเพิ่งผ่าตัดตามาตายังหยีๆอยู่นะครับและประกอบกับยังโดนแสงได้ง่ายไม่เต็มที่ นะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนถึงน่าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับตอนนี้ขับรถกลางคืนไม่ได้นะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะครับแสงรุนแรงเพราะเป็นต้อกระจกนะครับต้องขออภัยหุ้นส่วนด้วย นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเน้นย้ำอีกครั้งเป็นเรื่องของบิ๊กแดงหรือเสแดงนะครับที่มีการวิเคราะห์ของสื่อ บอกว่ามีโอกาสที่บิ๊กแดงนะครับจะกลับ มาเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและมีโอกาสที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสนับสนุนทักษิณชินวัตร
นะครับว่าไอ้ระบบคอมมิวนิสต์ มันไม่ดีอย่างไร มันสอนให้คนเป็นอย่างไร นะครับ ท่านกลับตัวกลับใจ นะครับว่าแนวคิดนี่มันไม่ดี แต่ มันก็ยังมี ไอ้พวกหัวเดิมๆกลับออกมา มาเป็นนักการเมือง มาเป็นนักวิชาการ แล้วก็ยัง ฝังชิป สมอง ในเรื่องของความเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ นะครับ ทำไมถึงผมถึงอยากจะเน้นย้ำให้ท่านเห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ ทหารและประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้ ในอดีตนะครับ กษัตริย์ อยู่บนหลังช้าง ทหารที่อยู่แวดล้อม ไม่ว่าบนช้าง รักษาเท้าช้าง นะครับทหารที่ออกรบ ไม่ใช่ทหารหรอกครับก็คือประชาชนทั้งชายและหญิงนะครับที่จับดาบสู้ ที่เสียสละ สมัครใจเข้ามาเป็นทหาร เพื่อช่วยพระมหากษัตริย์ในการปกป้องแผ่นดินไทย ในยุคสงครามคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านเคยทราบไหมว่า นี่คือรัชกาลที่สิบ นะครับ ท่านดำรงพระยศร้อยเอก เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับท่านได้เสด็จพระราชดำเนิน ขณะนั้นดำรงพระยศ ร้อยเอก เป็นพระบรมโอสาธิราชนะครับท่านได้ไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเข้าร่วมยุทธการการรบที่บ้านหมากแข้งนะครับที่ห้วยมุ่นอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ ท่านทรงอยู่ในฐานปฏิบัติการนะครับกินนอนเช่นเดียวกับทหาร ทรงเยี่ยมประชาชน นะครับ ทรงเป็นมิ่งขวัญ ทรงเป็นกำลังใจ นะครับ ทรงรบเคียงบ่าเคียงไหล กับเหล่าทหารหาญ ผมถามน้องๆว่า น้องๆนิสิตนักศึกษาว่า ถ้าวันหนึ่ง คนที่มันผิดหวัง คนที่ยั่วยุปลุกปั่น คนที่ใช้ โซเชียล คนที่ใช้การโฆษณาโปรปากันดา นะครับ มา manipulate หรือมาปั่นสมองน้องๆให้ออกมาแบบฮ่องกง น้องๆจะออกมาไหมครับ ภาพเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองเมื่อปี ห้าสอง ห้าสาม นะครับ ผม ได้มีโอกาสเดินทางไปเพราะว่า รู้สึกว่า วัยรุ่นนะครับนิสิตนักศึกษานั้นมีความอ่อนไหวมากแล้วก็จะต้องเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเขาต้องรู้ความจริง เด็กบางคนที่ผมไปพูดไปพบกับนักศึกษาวิชาทหารไปพบกับนักเรียนนะครับผมถามว่าเกิดปีพศอะไร นะครับวันนี้อายุเท่าไหร่ สมัยก่อนเด็ก หกเจ็ดขวบ เจ็ดแปดขวบไม่รู้หรอกครับว่า มีการเผาศาลากลางจังหวัด ลืมไปหมดแล้วเพราะแต่ก่อนเด็กไม่สนใจอะไร นะครับ ไปถามเขาเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่เคยได้ยิน แล้วภาพเหล่านี้ ทำไมครับ ถูกระบบ ที่เขาเรียกว่า Big Data Analytics ใช้ระบบ เพิ่มข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนให้ข้อเท็จจริงนั้นหายไปจากโซเชียลหรือ search ไปหายากนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น จะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร จึงยกประเด็นมาตราหนึ่ง หากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรแผ่นดินถูกแบ่งแยก กระทบมาตราอื่นแน่นอน นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า ไม่ใช่ว่ามามาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญผมไม่ยุ่งกับการเมืองแต่นี่คือเรื่องของฝ่ายความมั่นคง ทหารถูกเป็นเจ้าเป้าโจมตีโดยตลอด นะครับ เพราะเขารู้ว่าทหารนั้น ทุกยุคทุกสมัยนะครับเอาละเหตุการณ์ต่างๆที่บ้านเมืองผ่านมาแล้วผ่านไปเราอยู่ใน โหมดใหม่เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ ท่านจำไว้นะครับว่าไทม์ไลน์ที่ผมเสนอให้ท่านดูผ่านมาแล้วทั้งหมดนั้น ทหารทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล จะมีนายตำรวจมาเป็นรัฐบาลหัวหน้ารัฐบาล จะมีนายทหารมาเป็นหัวหน้ารัฐบาล จะมีนายมีนางมีนางสาวมาเป็นหัวหน้ารัฐบาล พวกผมก็รับใช้ พวกผมก็ทำงานให้ ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย ไม่มีการเลือกปฏิบัติไม่มีการเลือกนาย แต่กลุ่มคนพวกนี้รู้ดี นะครับว่ามองทำไม ไม่ได้มองทหารเพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญเพื่อปกป้องประเทศชาติ มองทหาร เปรียบเสมือนว่าทหารนั้น เป็นอุปสรรคของประชาธิปไตย ทหารคือประชาชนตำรวจคือประชาชนข้าราชการคือประชาชน เราเป็นประชาชนผมไม่ใส่เครื่องแบบเดินเสาร์อาทิตย์ผมก็คือประชาชน มีเหตุผลอะไร เพราะทหารคือหลักนะครับ คือหลักแห่งความมั่นคงที่จะต้องปกป้องอธิปไตย จึงมีวาทกรรมต่างๆเกิดขึ้น ทุกครั้ง เอามาหวังผลทางการเมือง เอาใจเด็กๆน้องๆวัยรุ่น ไม่ต้องเกณฑ์ทหารบ้างละ ลดงบประมาณกองทัพบกลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม จัดซื้ออาวุธทำไม หนักแผ่นดิน
เรื่องของบิ๊กแดงนะครับถูกวิเคราะห์ไปต่างๆนานาโดยเฉพาะมองว่า บิ๊กแดงนั้นนะครับ ซึ่งบอกว่าจะขอลาออกเนื่องจากป่วยเป็นโรคหัวใจ นะครับก็เป็นมายาวนาน นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ยังเป็นโรคไซนัส ที่บิ๊กแดงเป็นอยู่อาการหนักรับใช้เบื้องยุคลบาทไม่ไหว นะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาพัก นะครับโดยคาดหวังว่าจะขอพระราชทานลาออกจากการเป็นรองราชเลขาซึ่งก่อนหน้านั้น นะครับได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกมาก่อนแล้วก็ได้ถูกพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นรองราชเลขา นะครับซึ่งสื่อมวลชนนะก็มีการวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้นะ นะที่บิ๊กแดงจะออกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับเพราะจะเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างทักษิณจปรรุ่นรุ่นสิบ กับจปรรุ่นยี่สิบคือรุ่นของบิ๊กแดงทักษิณก็รุ่นสิบ นะครับจะทำให้ความร่วมมือในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผสานกันมากขึ้นแล้วก็มีการจับมือกันระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ นะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเกิดความเข้มแข็ง มากขึ้น กว่าเดิม
พี่มองเลยว่าเขาถ้าบิ๊กแดงจะออกมาคือมาช่วยคุณทักษิณ
อ๋อ
เบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าอะไรป่ะถ้าเราถ้าเราเชื่อในดีลลังกาวีนะแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราเห็นคือดีลข้ามขั้วเนี่ยคืออ่าพลเอกอภิรัชต์เนี่ยจะต้องมาช่วยคุณทักษิณอุดรูในสิ่งที่เป็นช่องว่างเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเราเราตั้งให้คุณทักษิณตอนนี้ถือว่าเป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพของสายอนุรักษ์นิยมใหม่ที่จะสู้กับพวกที่อาจจะเรียกได้ว่าถ้าพูดตรงๆก็คือพรรคก้าวไกลหรือว่าพวกที่ต้องการล้มล้างสถาบันเพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ประกาศตัวแล้วว่าจะทำงานเพื่อประชาชนและเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราหรือแม้แต่คุณทักษิณเองก็พูดในคลับเฮาส์ก่อนที่จะกลับมาอยู่แล้วว่า
ใช่ ชีวิตที่เหลือ
เพื่อ ใช่เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสถาบันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าจุดร่วมตรงกันและระหว่างกับพลเอกอภิรัชต์หรือแม้แต่พลเอกประยุทธ์หรือในขั้ว
อืมอืม
ที่เป็น key man ของสายอนุรักษ์นิยม
อืม
อันนี้คือเป็นจุดร่วมละในการที่จะปกป้องสถาบันแต่โดยระบอบประเทศบ้านเราคือเป็นประชาธิปไตยระบบรัฐสภา
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละเป็นแกนนำในการที่จะสู้ศึก โดยมีคุณทักษิณเป็นผู้
อืม
back up อยู่เบื้องหลัง เราจะเห็นว่าในข้อที่ทางกรมราชทัณฑ์น่ะคุณทักษิณออกมาทำ everything ได้ทุกอย่าง จะการเมืองจะรับตำแหน่งอะไรก็ได้
อืม
ยกเว้นแค่ว่าเออเนื่องจากว่าเคยเป็นสถานะเคยถูกต้องโทษ เพราะฉะนั้นอาจจะไปรับตำแหน่งทางการเมืองอะไรแบบนั้นไม่ได้ แต่ทุกอย่างทำได้หมด
คือ
อ่า
ไม่เห็นจำเป็นเลย
อืม
แต่แปลว่าคุณทักษิณไม่จำเป็นต้องมี
ไม่ต้องมีตำแหน่ง
คือทุกวันนี้ด้วยด้วยด้วยความเป็นตัวคุณทักษิณเนี่ยมันมันประกาศชัดอยู่แล้วอะ
อืม อ่า ใช่
ให้ทั้งคนในสังคมไทยและสังคมโลกด้วยซ้ำเขารู้สึกได้อะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นพี่ถึงมองว่าถ้าพลเอกอภิรัชต์ได้ออกมา
อ่า
หรือไม่ได้ออกก็ตาม
อืม แสดงว่าออกมาเนี่ยก็คือเรียกว่ามาเป็นสองแรงแข่งขัน
ใช่
สองสมองสองเรา
ใช่
ไม่ไม่ได้มาแบบมาห้ำหั่นกันนะ
จะมีการรื้อฟื้นสายเลือดเตรียมทหาร อย่าลืมว่าเอ้า
อ๋อจริงเหรอเขาเกี่ยวข้องกันเหรอคะ
เอ้า ก็คุณทักษิณเขาก็เตรียมทหารรุ่นสิบอ่าพลเอกอภิรัชต์ก็เตรียมทหารรุ่นยี่สิบห่างกันสิบรุ่น
อ๋อ
แต่คือคนที่
เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่
ตราบใดที่จะเป็นมิตรกันเนี่ย สายเลือดเตรียมทหารก็ดูเป็นมิตรเข้มข้นแต่ไอ้ที่ผ่านมาหรือตอนนี้ที่มีอยู่คือเวลาชิงตำแหน่งชิงอำนาจกันเนี่ยก็ศึกสายเลือดเตรียมทหารเหมือนกัน
อืมอืม อ่าอ่า
แต่ว่าณเวลานี้คือในเมื่อเป้าเป้าหมายตรงกันในการปกป้องสถาบันก็จับมือกัน พี่อันนี้พี่เชื่อโดยส่วนตัวนะว่าไม่ว่าพลเอกพิรัชต์จะได้ออกมาหรือไม่ก็ตามพลเอกพิรัชต์ก็ต้องทำหน้าที่นี้อยู่ดี
อืมอืม
ในการที่จะช่วยให้ฝั่งสนับสนุนเนี่ยคือแต่แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราไปพูดแบบนั้นเราก็มันจะไม่เหมาะตรงที่ว่าเอาไปอยู่ตรงนั้นแล้วมาช่วยได้ยังไง อันนี้เป็นความเชื่อของเราว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าพลเอกพิรัชต์ได้ออกมาจริงอ่ะก็คือเต็มตัว
อือหือ อืม
แต่พี่เชื่อว่าจะไม่เต็มตัวในทันใดนะ เพราะว่าในเมื่อตัวเองไม่สบายเนี่ยอยู่ออกมาปุ๊บจะมารับตำแหน่งจะมาอะไรเลยเนี่ยไม่ไม่เป็นเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ต้องทิ้งระยะสักระยะหนึ่งแล้วก็เหมือนกับค่อยๆ inform ให้สังคมให้รู้ว่าฉันดีขึ้นแล้วนะ
อืมอืม
ฉัน recover จากอันนี้แล้วนะ อันนี้ฉันดูแลแล้วชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องไปวนวงอยู่ในวงจรของการกลับด้านอะไรแบบนั้นอีก
ใช่ใช่
ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องของบิ๊กแดงนะครับ จะออกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะซึ่งสื่อมวลชนก็พยายามไปซัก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  เศรษฐาทวีสิน ไปซักนะ ทั้งภูมิธรรมเวชยชัยทั้งสองท่านยืนยันเหมือนกัน นะทั้งรองนายกและก็นายกรัฐมนตรี ยืนยันเหมือนกันว่ายังไม่มีแผนที่จะปรับ คณะรัฐมนตรี นะครับในขณะที่สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่ามีสัญญาณดีนะเกิดขึ้น ก็ไม่น่าจะมีการปรับ คณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะครับและก็เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ผมเรียนหุ้นส่วนเป็นอย่างนี้นะฮะ ประเด็นเรื่องของดีลลับหรือดีลลับเนี่ยนะฮะที่มีการพูดกันมาโดยตลอดผมเรียนย้ำอีกครั้งมันจบไปแล้ว นะครับจบตั้งแต่วันที่พลเอกประยุทธ์ เข้าไปเป็นองคมนตรีแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าจะมีดีลลับอีกไหมทักษิณจะมาร่วมในการปกป้องสถาบันอีกไหมนะ ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยหุ้นส่วนต้องตั้งข้อสังเกตดิ นะครับพรรคส้มเนี่ย ไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาล คงสะท้อนอะไรหลายประการว่า ใครเป็นอย่างไร และใครเกี่ยวข้องทางตรง และใครเกี่ยวข้องทางอ้อมนี่คือสิ่งที่เราสามารถพิจารณาได้ นะครับส่วน บิ๊กแดงเนี่ยหรือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยมีโอกาส ที่จะรับพระบรมราชกรุณาโปรดเกล้า นะครับให้พ้นจากการเป็นรองราชเลขาเพราะอาการป่วยหรือไม่ นะครับผมเรียนย้ำอีกคลิปหนึ่งว่าบิ๊กแดงเนี่ย นะโดยปกติ นะฮะเจ้านายหรือพระเจ้าอยู่หัวพระบรมมหาราชวังเนี่ยเมื่อ แต่งตั้งใครแล้วถ้าไม่มีความผิด ท่านให้อยู่จนกระทั่งสิ้นสุดอายุไข จะแก่ขนาดไหนจะป่วยขนาดไหน ก็ต้องอยู่กับท่าน ยกเว้นแต่กระทำความผิด นะ หรือไปรับภารกิจที่ต้องให้ดำเนินการ ซึ่งโอกาสที่บิ๊กแดงจะออกมาในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงน้อยมาก ไม่ใช่มากธรรมดานะมาก ในขณะที่ความขัดแย้ง นะ ที่กำลังเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียผมใช้อย่างนี้นะเรื่องของเกาะกรูดก็มีการเรียกร้องให้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐาทวีสิน นะครับ ซึ่งผมก็เรียนเช่นกันนะ สถานการณ์วันนี้เชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองถ้ามาแก้ไขเรื่องของปัญหาด้วยทหาร มันก็ไม่จบก็จะวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยเก้าสิบสองปีเก้าสิบสองปีเก้าสิบสองปี ประเทศไทยก็จะแก้ปัญหาไม่จบ นะครับก็จะวนอยู่ที่เดิม นะครับซึ่งตอนนี้ก็พูดกันมากเรื่องของการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวทำเรื่องอีกคลิปนึงกันเรื่องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแต่เรื่องของบิ๊กแดงก่อนนะครับมีโอกาสที่จะออกมาไหมผมเรียนเลยว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลย แทบเป็นไปไม่ได้เลยและมีความจำเป็นไหมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงตามหลักยุทธศาสตร์ของชาติไม่มีความจำเป็น นะครับถ้าบิ๊กแดงป่วยก็อยู่บ้าน นะอยู่บ้านพักผ่อน ก็มีคนอื่นทำหน้าที่ไม่ได้รองราชเลขาไม่ได้มีคนเดียว นะครับมีคนอื่นๆที่เขาดูแลมีรองราชเลขาคนอื่นมีราชเลขาอยู่ยังทำคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ซึ่งงานพระราชพิธี โดยส่วนใหญ่ เป็นงานของราชเลขารองราชเลขาที่รับผิดชอบ นะครับสิ่งพวกนี้ก็คือความจริงที่พวกเราควรรู้สูงนักวิเคราะห์เขาจะมองยังไง ก็มีสิทธิ์เพราะเขาไปมองเรื่องของการดีลลงข้อตกลงที่ให้ทักษิณกลับมาให้เศรษฐาแลกให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะมาปกป้องสถาบัน เขามองกันอย่างนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ความจริงก็คือบิ๊กแดงคงยังไม่ออกมานะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่มีพลเรือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร้อยทั้งร้อยเลย โอกาสจะเกิดการยึดอำนาจเป็นไปได้สูงปี๊ด เลยทีเดียวในขณะที่ทหารกำลังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ คณะรัฐมนตรีเขารู้อยู่แล้วสังเกตไหมฮะ สังเกตตอนนี้ว่า จะรัฐประหารหรือไม่ดู เศรษฐา ใส่เสื้อเหลืองตลอด ถ้ามีเนคไทก็ใส่เนคไท สีเหลือง นะครับคณะรัฐมนตรีก็ใส่เสื้อเหลืองบ้างเสื้อม่วงบ้างติดตาสัญลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวทั้งที่ เป็นพรรคของพรรคเสื้อแดง นะครับบ้านทักษิณปรากฏว่าไงติดธงสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว นะครับก็เป็นการจงรักภักดีแบบฉาบฉวยสำหรับผมนะ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เขาก็ไปเปย์ให้ทหาร นะครับเปย์ให้ทหารด้วยการสร้างแฟลตให้ตำรวจสร้างแฟลตให้ทหารทัพบกทัพเรือนะครับตำรวจจากนั้นก็ไปเปย์นะฮะ เครื่องบินอีกสี่สิบห้าลำเป็นเครื่องบินรบ นะครับให้กองทัพอากาศ ก่อนหน้านั้นก็ทำอะไรเขาเขาจะยึด นะฮะวิทยุโทรทัศน์ นะสื่อต่างๆของกองทัพทั้งหมด นะครับ ทัพอากาศเข้ายึดสนามกอล์ฟโรงแรมนะฮะทั่วประเทศของทหารอ้างว่าเป็นธุรกิจทหารพยายามดิสเครดิตทหาร นะฮะใช้สื่อของส้มโจมตีนะฮะมติชินโจมตีเลย เป็นหลัก นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นพยายามเอาทรัพย์สินทหารโดยเฉพาะสนามกอล์ฟ นะฮะแล้วก็ตามมาก็คือโรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมันของทหารพยายามจะยึดคืนให้ได้ แต่พอทหารเคลื่อนไหวซ้อมรบจริงจังขึ้นมา ทุกอย่างกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้คนเข้าใจว่าตอนนี้บิ๊กแดงอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเข้าใจว่าตอนนี้ บิ๊กแดงจะออกมาออกมาจะมารวมกับทักษิณนะครับ แล้วก็จะร่วมกันปกป้องสถาบัน คือทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลถ้าคิดแบบนั้นก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองซึ่งตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปไม่ได้น้อยมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ราชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ขอก้มกราบพระเทพไทยที่เคารพ ขอน้อมนบด้วยจิตมั่นอธิษฐาน ร่วมรักษาประเทศไทยยิ่งยืนนาน ร่วมสืบสานปณิธานเทพสตรี รักชาติศาสน์กษัตริย์ ด้วยภักดี แม้ต้องพลีชีพไว้ ใน แผ่นดิน